สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ เมื่อตอนที่แล้วเราคุยกันเกี่ยวกับ Remote Working Hybrid Working นะครับ ว่ามันมีปัญหายังไง ทำไมเขาถึงเรียกกลับเข้าออฟฟิศกันเป็นส่วนใหญ่ วันนี้ก็จะมาต่อในอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเรายังจำเป็นต้องใช้การทำงานแบบทางไกลนะครับ หรือแบบ Hybrid Working อาจจะต้องมีบางองค์กรที่คิดว่าเราคือเป็นจริงๆนะครับ บางองค์กรเขาเลิกออฟฟิศไปแล้วตั้งแต่สมัยโควิด มีออฟฟิศนะฮะ แล้วก็พนักงานตอนนั้นก็มีโรคระบาดก็เลยสุดท้ายเลิกเช่านะครับ ให้พนักงานทำงานจากที่บ้านกันเต็มตัว จนกระทั่งถึงปัจจุบัน หลายที่ก็เริ่มที่จะไปเช่า co-working space แทนที่จะเริ่มไปมีออฟฟิศเป็นของตัวเอง ก็อาจจะเช่าแค่พื้นที่เล็กๆนะครับ เพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนพบเจอกันบ้างเป็นครั้งคราว เพราะฉะนั้นอาจจะยังมีนะครับหลายองค์กรที่ยังคงใช้ทางเลือกในการที่จะทำงานแบบ Remote Work ผสมผสานกับ Hybrid Working แล้วเราจะทำยังไงถ้าเรายังจำเป็นต้องใช้วิธีการทำงานแบบนี้ เพื่อให้มันไม่มีปัญหาเกิดขึ้นในแง่ต่างๆที่เราคุยกันไปเมื่อตอนที่แล้วนะครับ สิ่งที่เราควรจะทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือ HR ถ้าคิดว่า Remote Working หรือ Hybrid แล้วกันนะครับ Hybrid Working เนี่ยยังคงจำเป็นต้องใช้ในองค์กรของเราเนี่ยนะครับ สิ่งที่ HR ต้องทำก็คือเราคงต้องมาประเมินดูสถานการณ์จริง ใช้ข้อมูลจริงนะฮะจากที่ผ่านมาก็ได้ครับว่าเราวิเคราะห์ดูพฤติกรรมในการทำงานของพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นการประชุมนะครับ การตอบแชท การตอบอีเมล การให้ความร่วมมือระหว่างการทำงานซึ่งกันและกันระหว่างฝ่าย หรือแม้กระทั่งเวลามีกิจกรรมอะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย พนักงานมีความร่วมมือกันอย่างไร สุดท้ายเราก็สามารถที่จะประเมินได้นะครับ ว่าเรามีการประชุมมากเกินไปหรือเปล่า จนกระทั่งพนักงานแทบไม่ได้ทำงาน หรือหลายครั้งประชุมกันไป แต่พนักงานก็ทำงานไปด้วย โดยที่ไม่สนใจการประชุม เพราะว่าอะไร เพราะมันเยอะจนกระทั่งไม่มีเวลาทำงานของตัวเอง หรือถ้าเราศึกษาแล้วตอบศึกษาเรื่องการตอบแชทนะครับ ก็เห็นว่ามันมีความเห็นมาว่ามีการตอบสนองต่อปัญหาหรือคำถามต่างๆเนี่ยช้ามาก เพราะว่าพนักงานแต่ละคนอาจจะไม่สนใจมัวแต่ยุ่งกับงานของตัวเอง ซึ่งสุดท้ายมันอาจจะทำให้การ ร่วมมือกันหรือการทำงานเป็นทีมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผล ข้อมูลเหล่านี้ HR กับผู้บริหารสามารถที่จะวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ดึงเอาข้อมูลเหล่านี้ออกมาเพื่อจะได้ให้เห็นสภาพการทำงานจริงว่าเกิดอะไรขึ้น พอเราเริ่มรู้แล้วว่ามันมีประเด็นเหล่านี้เกิดขึ้น การที่เราจะทำให้ Hybrid Working มัน work อะครับ เราคงต้องมีการสร้างกติกาบางอย่าง แล้วก็มีการบังคับใช้ คงไม่ใช่อิสระเต็มที่นะครับ เพราะว่าอย่างไม่ว่าจะทำงานที่ไหนก็ตาม ในออฟฟิศเองก็ต้องมีกฎระเบียบข้อบังคับ เช่นกันนะครับ ในการทำงานแบบ Hybrid Work Work from Home มันก็คงต้องมีกฎกติกาบางอย่างที่เราต้องเคารพร่วมกัน อย่างเช่น อันหนึ่งที่ผมเคยเจอลูกค้าผมทำแล้วก็สร้างเป็นกติการ่วมกันจริงๆนะครับ คือเปิดกล้องทุกคนต้องเปิดกล้องตลอดการประชุม จะไม่มีการแบบว่าบางคนก็ปิดบ้างเปิดบ้าง คือจะเป็นลักษณะกติการ่วมกัน อย่าพูดว่าบังคับเลยฮะ ถือว่าเป็นกฎว่าเมื่อไหร่มีการประชุมเหมือนกับเราประชุมกันในห้องประชุมอะครับ เราก็ต้องเอาตัวเราเข้าไปเอาหน้าเราเข้าไป เช่นกันฮะในการประชุมออนไลน์ เราก็ต้องเปิดกล้องทุกคน นะจะเป็นมารยาทในการประชุมร่วมกัน คือไม่ใช่นึกจะปิดก็ปิด แล้วก็คุยกันโดยที่ไม่เปิดกล้อง ผมว่าปัจจุบันนี้มันเป็นสิ่งที่เรายอมรับร่วมกันอยู่แล้วนะฮะเป็นมารยาทที่เรายอมรับร่วมกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครจะมาอ้างว่าหน้าสดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องใช้กติกาอันนี้ร่วมกัน เพื่ออะไรเพื่อสุดท้ายเราจะได้เห็นปฏิกิริยาสีหน้าท่าทาง อาจจะทำให้การสื่อสารมันใกล้เคียงกับการพบปะกันจริง ๆ มากที่สุดนะครับ อันที่ 2 คือกติกาในแง่ของการตอบคำขอ การตอบแชทต่างๆ ขอการขอความช่วยเหลือจากทีมงาน อาจจะต้องมีการกำหนดเลยว่าถ้าเป็นอะไรให้ตอบทันที ผมเคยเห็นบางองค์กรเนี่ยเขาตกลงกันเลยนะครับ ว่าถ้าถามแชทจะต้องตอบภายในกี่นาที คือยังไม่ได้แบบ immediately ทันที แต่ถ้าเราต้องการคำตอบทันที ก็ขอให้โทรไป ใช้ลักษณะของการ voice เลยโทรเลย เพื่อจะได้รู้ว่าอันนี้คือเรื่องด่วนนะช่วยตอบด้วย แต่ถ้าใครถามไปในทางแชทหรือทางอีเมล ก็อาจจะมีระยะเวลาที่จะต้องตอบนะอันนี้เราสามารถจะกำหนดระยะเวลาร่วมกันได้นะครับ ตกลงเป็นกติการ่วมกันได้ ในกรณีที่ทีมงานหรือบางคนติดเรื่องของงานเร่งงานด่วน อันนี้เราก็สามารถที่จะตอบสนองย้อนกลับไปก่อนก็ได้ว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงประชุม หรือช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ทำงานกับลูกค้า อีกฝ่ายหนึ่งจะได้ทราบว่า เกิดอะไรขึ้น คือไม่ใช่เงียบหายไปนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือกำหนดให้มี core hour ที่ทุกคนจะต้องออนไลน์พร้อมกัน ชั่วโมงหลักชั่วโมงที่จะต้องทุกคนต้องเห็นหน้ากัน แม้ว่าคืออันนี้คือเป็นเคสสำหรับบางองค์กรที่ต้อง work from home กันทุกคนจริงๆนะครับ ครั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อให้สมาชิกเนี่ยมีเวลาที่สามารถติดต่อกันได้นะครับ ลดความล่าช้าในการสื่อสารสร้างโอกาสในการทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์จริงๆ เช่นกำหนดเวลาเอาไว้ว่าช่วงเวลา 10 โมงนะฮะถึงเที่ยงของวันนี้จะ เข้ามาอยู่ใน Core Hour เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนต้องพร้อมทำงานแล้วก็ตอบสนองทันที เวลาใครมีคำถามอะไรเข้ามา เพราะฉะนั้นตอนช่วงเวลานี้มันก็เหมือนเสมือนหนึ่งช่วงเวลาที่เรามานั่งทำงานด้วยกัน ตื่นตัวนะครับ มี collaboration มีการร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะ ทำงานนะครับ ตอบคำถาม แก้ไขปัญหาร่วมกัน เราก็สามารถจะสร้างกติกาเหล่านี้ขึ้นมาได้นะฮะ ในการประเมินผลงานก็เช่นกัน ถ้าเราต้องการจะให้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทำงานให้มีการช่วยเหลือกันเนี่ยนะครับ KPI หรือว่าเกณฑ์ในการประเมินก็ต้องครอบคลุมในเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่น เรื่องของทีมเวิร์กไม่ใช่แค่วัดกันที่ผลลัพธ์ผลงานส่วนบุคคลอย่างเดียว อาจจะมีการตั้งเรื่องของให้การให้คำปรึกษาแก่พนักงานใหม่ การแบ่งปันความรู้ในทีมคนละกี่ครั้งเรื่องอะไรบ้าง มีการสนับสนุนเพื่อนร่วมงานที่มีปัญหาในการทำงาน สิ่งเหล่านี้สามารถกำหนดขึ้นมาเป็นเกณฑ์ในการประเมินผลได้นะครับ และถ้าเราไม่รู้ว่าคนนี้ช่วยหรือไม่ช่วย ก็แน่นอนฮะ เดี๋ยวนี้ 360 องศา feedback มันก็สามารถเอามาใช้ในการประเมินพฤติกรรมเหล่านี้ได้ ว่าถ้าเรากำหนดว่าพี่คนนี้จะต้องโค้ชน้องๆนะครับภายในเดือนหน้าหรือทุกเดือนก็แล้วแต่กี่ครั้งเนี่ย เดือนถัดไปเราก็สามารถจะส่งแบบ 360 ไปให้น้องๆที่จะถูกโค้ชเนี่ยเขาทำว่าพี่คนนี้เขาโค้ชเรามากน้อยแค่ไหน ลักษณะการโค้ชเป็นยังไง ขอไปทีหรือว่ามีการสนับสนุนส่งเสริมให้เราทำความเข้าใจกันอย่างดี สิ่งเหล่านี้ก็สามารถจะทำให้เราเห็นผลงานของอีกคนหนึ่งได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันทำให้อีกคนคนนั้นอะเปลี่ยนพฤติกรรมที่ทำงานคนเดียว หันมาช่วยเหลือคนอื่นได้มากขึ้นเช่นกัน แล้วก็สุดท้ายที่เราควรจะมีก็คือเรื่องของการตั้ง Anchor Day นะฮะ Anchor Day ก็ได้ สิ่งที่เป็นตัวหลักก็คือให้ทีมเนี่ย สมมุติว่าเราเป็นไฮบริดแล้วกัน อาจจะให้ทั้งทีมเข้าออฟฟิศพร้อมกันในวันไหนบ้าง หรือกรณีที่ work from home จริงๆ เราอาจจะต้องมีการนัดหมายกันที่ co-working space ในสัปดาห์ละครั้งหรือ 2 สัปดาห์ครั้ง เพื่อสร้าง connection จริงๆ ในการอยู่ร่วมกัน ให้เกิดการพบปะพูดคุยกันทำกิจกรรมร่วมกันแบบ face to face กันบ้างนะครับ สิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้ bonding หรือความสัมพันธ์ร่วมกันในทีมมันดีขึ้น มันก็จะเกิดโอกาสในการที่จะสร้างสัมพันธ์ที่ดี ส่วนประเด็นเรื่องพนักงานใหม่ที่อาจจะมีปัญหาในการรับคนใหม่เข้ามาแล้วสภาพของเราเป็น work from home หรือเป็น hybrid work เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำคือตั้งเกณฑ์กติกาขึ้นมาเลยว่าเป็น buddy ช่วงที่เรารับน้องใหม่เข้ามาปั๊บเนี่ยจะต้องมีพี่คนนี้เป็น buddy แล้วต้องประกบทำงานด้วยกันตลอด ไม่ว่าจะเป็นการออนไลน์ก็ต้องออนไลน์ด้วยกันนะครับ หรือการพบปะพูดคุยกันอาจจะมีช่วงแรกที่ ออฟฟิศอาจจะยอมเสียค่าใช้จ่ายในการเช่า co-working space เยอะนิดนึง เพื่อให้น้องใหม่มีโอกาสได้สานสัมพันธ์ กับพี่นะครับกับพี่ๆในทีม โดยที่อาจจะแบ่งกันก็ได้นะครับ สัปดาห์แรก ไปกับพี่คนนี้อีกสัปดาห์หนึ่งเรียนรู้กับพี่คนนึง หรือไม่ก็ไปกันทั้งทีมก็ได้ครับ อย่างที่ผมเคยทำก็คือล็อกกันทั้งทีมเลย แล้วก็ให้น้องใหม่เนี่ยเข้ามา สัมผัสแล้วก็มีการเรียนรู้ร่วมกันทีหน่อย อาจจะสัปดาห์หนึ่งแทนที่จะ 1 ครั้งก็เป็นสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ครั้งละครึ่งวันก็ยังดีนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้เกิดการ onboarding ได้เร็ว มี mentorship โปรแกรมในการที่จะสร้างทักษะใหม่ๆ ให้กับพนักงานใหม่ที่เราเพิ่งรับเข้ามานั่นเอง สิ่งเหล่านี้เราสามารถกำหนดเกณฑ์ได้นะครับ เพื่อให้การทำงานแบบไฮบริดหรือว่า Remote work เนี่ยมัน work จริงๆ อย่าคิดว่าการที่เราต่างคนต่างทำงานแล้วมัน work นะครับ ในมุมของบริษัทเนี่ยเราต้องการคือ company ภาษาอังกฤษ company ก็คือการที่มีคนหลายคนมาร่วมอยู่ด้วยกันช่วยกันทำงาน ดังนั้นการที่ company ของเรากระจัดกระจายต่างคนต่างทำงานโดยไม่มี bonding ติดกันเนี่ย ผมว่ามันก็จะเกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นการประสานงานการร่วมมือหรือแม้กระทั่งการสร้างวัฒนธรรมองค์กร ดังนั้นองค์กรไหนที่รักจะไฮบริดรักจะ Remote work ก็ยังคงต้องมีการสร้างบรรยากาศเหล่านี้ โดยอาศัยทางออกที่เมื่อกี้เล่าให้ฟัง เพื่อจะได้เป็นแนวคิดให้ท่านไปคิดต่อนะครับ เพื่อจะทำให้การทำงานของเรามัน work จริง ๆ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ